สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ สิ่งที่ไม่มีใครแทนคุณได้ในตอนนี้นะครับ เรื่องที่ไม่มีใครแทนคุณได้ในตอนนี้ เรามาดูกันเลย ด้วยความที่เป็นคลิป random นะครับ ขอคลิป ขอดูหน่อยว่าเป็นคลิปของคุณไหมนะครับ ขอดูสถานการณ์ของคุณตอนนี้สถานการณ์ของคุณตอนนี้ ตอนนี้คุณเห็นคุณค่าของทรัพย์สิน เห็นของคุณค่าของเงินที่ตัวเองมีนะครับ เป็นอยู่สถานการณ์ที่ คิดจะสะสมทรัพย์สิน คิดจะเก็บเงินเพื่อใช้ในอนาคต คิดจะวางแผนเรื่องการเงิน เพื่อตัวเอง เพื่อความมั่นคง เพื่อครอบครัวในอนาคตนะครับตอนนี้คุณมีเท่าไหร่ คุณก็แบ่งทำบุญทำทานอยู่เสมอ คุณช่วยเหลือผู้คน โดยที่ไม่ให้ตัวเองลำบากอืม เข้าใจแล้วทำไมรู้สึกเห็นคุณค่าของเงิน ตอนเนี้ยอยู่ในสภาวะที่พยายามจะบริหารจัดการเงินให้ผ่านไปให้ได้ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนอย่างราบรื่น พยายามที่จะให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ถามว่าตอนนี้คุณเป็นยังไง อยู่คนเดียวได้ไหม พึ่งพาตนเองได้ไหม ก็พึ่งพาตนเองได้นะ ตอนนี้นะ อยู่คนเดียวก็อยู่ได้ พึ่งพาตัวเองอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็พึ่งพาได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับ พึ่งพาตัวเองได้ มีพอให้ดูแลตัวเองได้ แต่ก็ยังต้องคิดเผื่ออนาคตอยู่ ก็ยังต้องประหยัดอดออมเพื่ออนาคตอยู่นะครับ อะไรในตอนนี้ ก็ต้องยอมรับว่าช่วงเนี้ย เวลาคุณอยากได้คำตอบอะไร อยากรู้อะไร แค่มีเวลาทำสมาธิ แค่มีเวลาให้ตัวเองได้จดจ่อหาคำตอบ ได้คำตอบอยู่ดีนะครับ ได้คำตอบอยู่ดี ศึกษาอะไร ขอแค่มีสมาธิในการดูเรื่องนั้นนะ ก็จะเข้าใจได้ดี และมันเป็นไปได้ด้วยว่าคุณจะได้ล่วงรู้ความลับของคนอื่น หรือค้นหาความลับที่อยากรู้นะครับ นี่คือสถานการณ์ของคุณไหมนะครับ ถ้าตรงกับสถานการณ์ใดสักสถานการณ์หนึ่งนะ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นของคุณแล้วนะครับ มาเรามาฟังคำทำนายกันว่าสิ่งที่ไม่มีใครแทนคุณได้เลยในตอนนี้นะครับ คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้คนนะ คุณเข้าอกเข้าใจผู้คน รับรู้ความรู้สึกของผู้คนรอบข้างได้ดี และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจ หรือมีเหตุการณ์ใดสถานการณ์ใดเข้ามาปะทะ คุณเก็บอารมณ์อยู่ได้ คุณครองสติครองอารมณ์ไว้ได้ มีความฉลาดทางอารมณ์ มีวุฒิภาวะ สมกับเป็นผู้ใหญ่ สุขุม ไม่กระโตกกระตาก เจอกับสถานการณ์แบบไหน ที่มันกระทบกระเทือนความรู้สึก เก็บอารมณ์ได้ดี เมื่อเก็บอารมณ์ได้ดีก็พิจารณา จัดการกับเรื่องนั้นๆได้อย่างเหมาะสม สิ่งที่ไม่มีใครแทนคุณได้ ในมุมของการเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี การเป็น partner ที่ดี การเป็นผู้ที่สนับสนุนที่ดีนะครับ เรียกได้ว่าถ้าได้คุณไปเป็นผู้สนับสนุน ได้คุณไปเป็น partner ไปเป็นเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ย สะดวกเลยนะครับ เรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกได้อย่างดีนะครับ และก็ต้องยอมรับอีกแหละว่าไม่มีใครเป็น partner ที่ดีได้เท่าคุณอีกแล้วนะครับ ไม่มีใครเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นผู้สนับสนุนที่ดีเท่าคุณ ไม่มีนะครับ ได้คุณไปเป็นผู้สนับสนุน ได้คุณไปเป็นผู้ช่วยผู้ร่วมงานอย่างเงี้ย ไปเป็น partner หุ้นส่วนอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่ทำอยู่นั้นนะโดดเด่นเลยนะครับ ก้าวหน้าโดดเด่นเลยนะนะสิ่งที่ไม่มีใครแทนคุณได้ วนมาที่การเข้าอกเข้าใจ การรับรู้อารมณ์ของผู้คนรอบข้างนะครับ เข้าอกเข้าใจผู้คน รับรู้อารมณ์ของคนรอบข้าง รับรู้ความรู้สึกของคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่มีใครแทนได้ในเรื่องนี้ แล้วก็ด้วยความที่ว่าทั้งหน้าไพ่สถานการณ์ที่เป็นอยู่สำหรับคุณนะ แล้วก็หน้าไพ่คำทำนายที่ขึ้นมา คุณล่วงรู้ได้เยอะขนาดนี้นะครับ คุณฉลาดในการปฏิบัติในการกระทำแน่ๆนะครับ เพราะว่ารู้แล้วแหละว่าผู้คนรู้สึกยังไงนะ เราก็ยังทบทวนได้คำตอบอีกว่าควรปฏิบัติควรวางตัวยังไงกับสถานการณ์แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเก่งในเรื่องการประพฤติปฏิบัติการกระทำแน่ๆนะครับ สิ่งที่ไม่มีใครแทนคุณได้ในตอนนี้ มีทุกอย่าง มีพร้อมให้ทุกอย่าง มีพร้อม มีสมบูรณ์ทุกอย่าง ครบเครื่อง ไม่มีใครแทนได้ นะ มีทรัพยากรพอกิน พอใช้ร่างกายแข็งแรง มีความสุข แล้วก็ มีผู้อุปถัมภ์ มีผู้คอย ช่วยเหลือ เรียกได้ว่าไม่มีใครแทนได้เลยนะ ถ้าต้องการบารมีจากคุณเนี่ย ต้องการผล พวง อยากได้บารมีจากคุณไปด้วย อยากได้อานิสงส์จากที่คุณได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการอุปถัมภ์ของคุณเนี่ย อืม ได้แน่นอนนะครับ ถ้า ได้คบค้าสมาคมกับคุณนะครับ อย่างที่คำทำนายเห็นนะครับ ว่าคุณนั้นเป็น ผู้สนับสนุนที่ดี คุณเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี เป็น partner เป็นหุ้นส่วนที่ดี เป็นผู้ช่วยเหลือที่ดีนะครับ เพราะว่าตัวคุณเองนั้นก็มีดีเช่นกัน มีเพียบพร้อมทั้งทรัพย์สิน ไม่ได้เยอะหวือหวาหรอกมั้งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขาดนะนะ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงดีนะ มีผู้คอยอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนเมตตาเอ็นดูนะครับ อืม สิ่งที่คุณมีเหล่านี้ ทำให้ใครๆก็อยากได้คุณไปเป็น partner หรือเป็นผู้สนับสนุนนะครับ และสิ่งนี้ก็ไม่มีใครแทนได้เลย สิ่งเหล่านี้นะครับ สิ่งที่ไม่มีใครแทนคุณได้ในตอนนี้เรื่องสุดท้ายนะครับ ลงมือทำอะไรอย่างตั้งใจสำเร็จเห็นผลทุกงานนะครับ สำเร็จเห็นผล ดังหวังดังตั้งใจทุกงานทุกอย่างที่ได้ลงมือทำที่ได้ตั้งใจทำอย่างจริงจังสำเร็จทุกอย่างนะครับ ไม่มีใครแทนคุณได้เลยในตอนนี้นะครับ อะไรที่ว่า เอ๊ะมัน ยากมันไม่มีคนทำนะครับแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ถ้าคุณได้ไปหยิบไปจับไปทำนะ ความสำเร็จมาเยือนแน่นอนนะครับ ลุล่วงแน่นอนสำเร็จแน่นอนนะ นี่คือสิ่งที่ไม่มีใครแทนคุณได้เลยจริงๆนะครับ โอ้ ครบเครื่องเลยนะครับทั้งเข้าอกเข้าใจผู้คน เป็นผู้สนับสนุนที่ดี มีพร้อมทุกอย่างทั้งทรัพย์สินทั้งร่างกายที่แข็งแรงทั้งคนที่อุปถัมภ์ค้ำชู ดีๆอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หยิบจับอะไรก็สำเร็จด้วยนะครับหยิบจับอะไรก็สำเร็จดังหวังขอแค่พยายามนะ เออ นี่แหละครับคือสิ่งที่ไม่มีใครแทนคุณได้ในตอนนี้นะ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่มารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ